โอ้โห เริ่มรำคาญแล้วไง
โอ้ยเป็นกูก็รำคาญเหี้ย
เอ๊ะ เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวตัวนู้นมานั่ง
ไอ้โบ๊
โอ้โห เอาตัวนี้ มึงค่อยๆนับมึงทำอย่างนี้อะไรจัดป้าก่อน มึงเอาขามึงปูโอ้โห
ขาเตะปู ไม่
เหนื่อยวะ
ไม่เอาหอมคือ
เอ็นมึงถอดเสื้อด้วยบู
ไม่ใช่มึงต้องทำ เดี๋ยวที่มึงเล่นกับหลานเนี่ย
เปิดพุงเปิดพุงเปิดพุง
ไม่เห็นเป่าปาก
โอ้ย
ไม่เห็นปาก
ลบ
กูไม่เห็นเป่าปากไหนใส่เพชรเลย อุ้ยไอใส่น้อง มึงเป็นไรเล็ก